สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วนะรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดพอเหมาะพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะฮะและเป็นรถที่บอกเลยว่าขายดีมากๆคุ้มค่าจริงๆนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2016 Honda BRV ตัวท็อป 1.5 SV ไม่ 70,000 กลับมาอีกแล้วนะฮะ Honda BRV สุดยอดรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับบอกเลยว่าเป็นยนตกรรมจากอินโดนีเซียที่ขายดีรุ่นหนึ่งนะฮะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Honda Jazz เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องความประหยัดนี่หายห่วงแน่นอนที่สำคัญคุ้มค่าจริงๆนะฮะเพราะว่านั่งได้ถึง 7 ที่นั่ง หรือแม้กระทั่งจะไว้ขนของบ้างก็ได้นะฮะเรียกว่าอเนกประสงค์ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะโมเดลผลิตปี 2016 จดทะเบียนก็ 2016 เพราะฉะนั้นก็เป็นโมเดลแรกเลยของ Honda BRV นะฮะ ตอนที่ขายนี่มี 2 รุ่นนะฮะ มีตัว SV กับตัว V ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือตัวท็อปเลยนะฮะ 1.5 SV ราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับ 820,000 บาทมาด้วยสีบรอนซ์สดใสสวยงาม คันนี้จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะ แต่ด้วยความที่บ้านของคุณลูกค้านะฮะก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวเพราะฉะนั้นคันนี้ก็ซื้อในนามบริษัท เพราะฉะนั้นตอนที่เราไปซื้อเนี่ยก็มีแวตเหมือนกันนะอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยนะครับคันนี้โมเดลปี 2016 นะเพราะฉะนั้นอายุรถ 5 ปีเลขไมล์ 70,000 กิโลเมตรแท้ๆเช็คศูนย์ตลอดนะฮะถือว่าไมล์นี่กำลังพอเหมาะพอดีเลยนะฮะอายุรถ 5 ปี โครงสร้างรับประกันเหมือนเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงเราไปดูพร้อมๆกันเล ย เรามาเริ่มกันจากรอบคันกันก่อนเลยนะครับนะตอนที่เข้ามานะฮะไม่มีโดนหนักไม่มีโดนเบาก็จริงนะฮะแต่ว่าอาจจะมีริ้วมีรอยทั้งคันนะมีรอยขีดข่วนรอยขนแมวก็ตามอายุนะเพราะว่า 5 ปีนะกับเลขไมล์ 70,000 เพราะฉะนั้นคันนี้ก็ผ่านการทำสีมารอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนี้ไม่มีแน่นอนนะครับมาด้วยสีบรอนซ์สดใสสวยงามนะฮะผิวพรรณพอออกแดดแล้วก็เปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับถือว่ายังบางๆใสๆอยู่นะฮะไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะพร้อมกับไฟ Daytime LED แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับตามสไตล์ตัวท็อปกระจังหน้าเป็นตัวแรกก่อน Minor Change นะฮะแต่ก็ถือว่าเท่มากๆนะได้กระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะครับโลโก้ใหญ่โตมโหฬารนะครับรถป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกนะครับฟิล์มมีให้รอบคันเลยกันสาดมีให้รอบคันตัวยึด rack หลังคาอันนี้ของโรงงานก็มีนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆด้วยนะครับมีกาบรอบคันอันนี้ก็ของโรงงานให้มานะฮะก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งด้านข้างก็จะเป็นกาบโครเมียมรอบคันก็ตามสไตล์เขาอันนี้ของเดิมหมดเนาะเรามาดูล้อแม็กกันก่อนเลยนะฮะล้อแม็กเราจะได้สเปคเดิมจากโรงงานมาในสไตล์ หน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้าเป็นแม็ก5รูนะฮะขอบ 16 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 20555R16 เป็นยางดันลอปนะครับยางดันลอปอันนี้ยางของเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่าดอกยังพอใช้ได้นะฮะสัปดาห์ที่ 42 ปี 2018 นะครับเป็นยางของดันลอป Touring R1 นะครับดอกยางนะฮะถือว่ายังลึกนะครับยังลึกยังนิ่มยังคมก็ใช้ได้อีกสักปีหนึ่งนะครับสบายๆนะพอใช้ได้อีกสักปีหนึ่งนะถือว่ายังได้อยู่นะฮะยังไม่โลนนะครับล้อแม็กก็สภาพสดใสสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะฮะ นะก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับมือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry นะครับฟิล์มมีให้รอบคันกันสาดมีให้รอบคันตกแต่งด้วยกาบโครเมียมอันนี้เป็นสเปคเดิมของโรงงานเลยนะฮะแล้วก็มี ซุ้มล้อวงเดือนอะไรนี่ก็เป็นพลาสติกสีดำด้านนี้ก็ของโรงงานนะครับล้อหลังรุ่นนี้จะเป็นดรัมเบรกนะฮะแล้วก็แม็กนะฮะก็อยู่ในสภาพโอเคนะฮะอาจจะมีเบียดฟุตบาทมาเบาๆอันนี้ก็ขออนุญาตขายตามสภาพนะเพราะว่าที่เหลือดูแล้วก็โอเคนะฮะถือว่ายังใช้ได้นะครับยางปี 2018 นะครับดอกก็ยังลึกนะฮะยังพอได้อีกสักปีหนึ่งนะครับยังลึกอยู่ซุ้มล้อดูได้เลยฮะก็เดิมๆหมดนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับด้านหลังไฟท้ายก็เดิมๆนะครับสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะตกแต่งด้วยกาบโครเมียมนะครับไฟท้ายเดิมหมดนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับด้านหลังกระจกก็ของเดิมนะของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคันรุ่นนี้จะเติม E85 ให้ได้ด้วยนะครับด้านหลังด้านบนจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดนะครับ พร้อมกับชุดแต่งอันนี้ของโรงงานเลยนะฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดีนะฮะ ผิวพรรณก็แม้ว่าจะผ่านการทำสีมารอบคันแล้ว แต่ว่าโดยผิวพรรณก็ถือว่ายังบางๆอยู่นะฮะ ยังบางๆใสๆนะครับ ล้อหลังซ้ายก็เรียบร้อยดีนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะ อาจจะมีเบาๆบางๆบ้างก็เป็นธรรมชาตินะ ไม่ต้องไปทำเนาะ ซุ้มล้อก็สวยงามทั้งสองฝั่งนะครับ กระจกมีฟิล์มรอบคันมีกันสาดให้รอบคันเลย มือจับโครเมียมผิวพรรณก็เรียบร้อยแน่นอนนะฮะว่าเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะมือจับเป็นโครเมียมหมดกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับฟิล์มมีให้รอบคันภาษีเดี๋ยวต่อให้นะฮะเดี๋ยวต่อให้เพราะฉะนั้นก็จะหมดอีกทีปีหน้าใช้ได้ยาวๆล้อหน้าซ้ายนะครับล้อแม็กก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยสวยงามดีนะครับยางยังพอได้อีกสักปีหนึ่งซุ้มล้อก็เดิมๆทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวา โอเคเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยเปิดมาแล้วนะฮะด้านในนะครับตัวอักษรคมกริบนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบ เม็ดอาร์ครุ่นนี้อาจจะต้องดึงด้านบนหน่อยด้านล่างนี่จะดึงยากนะครับโอ้โห ดึงยากเหมือนกันนะฮะ ด้วยความที่เป็นรถบ้านนะฮะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่ อาจจะดึงให้ดูนิดๆหน่อยๆนะเพราะเหนียวมากนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ด้านบนกันบ้างเม็ดอาร์คถือว่ายังเหนียวมากนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างบ้าง เม็ดอาร์ครุ่นนี้ตรงนี้ดึงไม่ได้ฮะต้องดึงตรงนี้เอา เม็ดอาร์คอยู่ครบนะแต่ด้านล่างนี่แม้ว่าจะดึงไม่ได้เราก็อาศัยดูสติกเกอร์ก็ได้นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับ marking ยังอยู่ครบหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบโอเคด้านขวาหน้าผ่านไปด้านขวาหลังกันบ้างนะครับ marking ยังอยู่ครบนะฮะตัวอักษรคมกริบเลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค สวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านบนกันบ้างเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะโอ้เหนียวถือว่าเหนียวมากนะครับเม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างกันบ้างนะฮะ ด้านล่าง เม็ดอาร์คอยู่ครบถือว่ายังเหนียวมาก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 เลยนะครับ แล้วก็ marking ยังอยู่ครบเลยนะฮะ หลังคาเดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะหลังคาล้างให้อย่างเดียวนะครับใสๆเดิมๆด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเปิดมาแล้วนะฮะ ก็เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเม็ดอาร์ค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 นะครับเม็ดอาร์ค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 นะครับอยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยหน้าตาเหมือนกันนะซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คหน้าตาเหมือนกันเลยฮะซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน ฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับไม่มีรอยพ่นนะครับตะเข็บเดินตรงแนวแนวซิลิโคนเดินตรงแนวฝาโปร่งเดิมหมดนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงาม นะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเลยโอ้โหสวยงามมากนะครับด้านหลังมีช่องเก็บ อุปกรณ์แม่แรงนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดนิดนึง ดูได้เลยฮะว่าซอกด้านในพวกเนี้ย บางๆใสๆเดิมๆนะไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสนิมอะไรไม่มีแม่แรงและอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบ นะฮะ ผ่านไปมีพื้นปูรองกันกระแทกมาให้ด้วยแล้วก็มีพรม 5D พรมกระดุมมาให้ด้วยนะพรมพื้นสวยงามนะฮะ ล้อไหลรุ่นนี้จะเก็บสไตล์รถกระบะนะคือต้องหมุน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 อ่ะอาจจะมุดกันนิดๆหน่อยๆนะฮะมันเตี้ยแล้วเกินล้อไหลยังไม่เคยลงพื้นนะฮะช่วงล่างสวยงามนะฮะโช้คอัพคอยสปริงอะไรเนี่ยแชสซีสวยงาม ไม่มีร่องรอยของการชนแตกพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรเลย นะครับสวยงามอ่ะ มาต่อด้านนี้ก่อน marking ยังอยู่ครบสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คประมาณนี้แล้วกันนะฮะเหนียวเหลือเกินเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านบนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ นิดๆหน่อยๆพอเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลย หัวน็อตเดิมหมดไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น นะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามสีเขียวไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกานะครับ หน้าตาเหมือน Honda Jazz Honda City เลยนะฮะบ่งบอกเลขตัวเครื่องยนต์นะ L15Z13905152 นะครับเลขตัวถัง MRHDG ลงท้ายด้วย PE104279 นะครับ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงาม นะผิวพรรณด้านในเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คกันต่อเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะ หาด้านบนกันบ้างเม็ดอาร์ค อยู่ครบและสวยงามนะฮะ ที่เสาด้านหน้าบ้างเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกในประตูดูได้เลยหัวน็อตเดิมหมด marking จุดต่างๆยังอยู่ครบ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มาเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะ สภาพจะเป็นยังไงเนาะครับคันนี้ไมล์ 70,000นะครับ ใช้เครื่องยนต์นะฮะ บล็อกเดียว Honda City Honda Jazz เลยก็คือเครื่อง iVTEC 1,500 cc 117 แรงม้ารองรับเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง E85 นะครับ E20 E85 ได้หมดเลยนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊ส โครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมดนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆสวยงาม ตัวอักษรคมกริบ รูกลมรูกลมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยถอด เบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเบ้าโช้คสวยงาม มีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับ แต้มสี marking จุดต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับอาคานหน้ารุ่นนี้อาจจะ ดูไม่ถนัดเพราะมีพลาสติกบังดูตรงนี้ก็ได้นะฮะว่าเม็ดอาร์คสวยงามนะครับคานหน้าก็สีเทานะครับ ไดชาร์จเดิมของ Honda นะครับ marking จุดต่างๆ ยังอยู่ครบ จากตรงนี้จะมองเห็นเครื่องยนต์เลขเครื่องยนต์ L15Z13905152 นะครับ ชัดเจนมากนะสภาพเครื่องก็ยังใสๆนะครับคานหน้าก็เดิมหมดนะฮะคานหน้าเดิมหมด แล้วก็แชสซีสวยงามนะฮะมองเห็นเม็ดอาร์คเห็นรูกลมคมกริบนะฮะเบ้าโช้คก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์สวยงามเรียบเนียนเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับซอกในก็ดูได้เลยนะฮะก็เดิมๆนะฮะ เดิมๆสวยงามนะครับ marking จุดต่างๆ ก็ยังมีแต้มอยู่ครบเลยนะครับโอเค ฝั่งนี้ก็เดิมหมดนะฮะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมรูกลมตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับฝาโปร่งก็เดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยรูกลมรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวรูกลมรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมรูกลมรูกลม แนวซิลิโคนเดินตรงแนวสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมรูกลมรูกลมนะครับสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูคมรูกลมโอเคเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าไปอ่ะมาดูภายในกันต่อเลยนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะ 1.5 SV ออกห้าง 820,000 บาทเพราะฉะนั้นสเปคจากโรงงานก็จะได้เบาะหนังแท้ลายนี้เลยนะฮะเป็นเบาะหนังแท้สีดำตัดก็ได้สีเทาหมดเลยทั้ง7ที่นั่งนะฮะเบาะหนังก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีนะฮะพวงมาลัยอะไรก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับโลโก้อะไรก็ยังสวยงามไม่เปื่อยไม่ลอกนะฮะวัสดุตกแต่งสีเทาก็ยังสวยงามแผงประตูก็ยังสวยงามนะฮะถือว่าใช้รักษานะครับ นะถือว่ายังสวยงาม ดูกันไปยาวๆนะแผงประตูก็ถือว่ายังอยู่สภาพสมบูรณ์สวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับฟิล์มมีให้รอบคันนะครับเบาะตัวนี้ตัวกลางจะพับแบบ 60-40 ได้นะฮะ ก็จะมีหัวหมอนครบ3ที่นั่งเลยสภาพเบาะก็จะเป็นเนื้อหนังแท้สีดำตัดก็ได้สีเทานะครับสามารถที่จะพับนะฮะอย่างนี้แล้วก็ปีนเข้าไปนั่งด้านในได้นะครับด้านหลังก็จะพับได้อีกเพราะฉะนั้น บางครั้งบางทีถ้าเรานั่งกันไม่เต็มเนี่ยเราก็สามารถที่จะพับราบลงไปเพื่อที่จะขนของได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะในอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับตัวพนักพิงด้านหลังก็สามารถปรับองศาเอนได้ด้วยนะฮะปรับแยกได้ซ้ายขวาเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปพร้อมกันเนาะ ตัวนี้นะฮะปึ๊บเดี๋ยวนะฮะผมดึงให้ดู อึ๊บ นี่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานั่งกันไม่เต็มนะฮะเราก็จะสามารถขนของได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะด้านหลังก็มีร่องวางแก้วน้ำให้แอร์เพดานก็มีนะครับก็ถือว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับอเนกประสงค์มากๆนะตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งใช้ส่วนตัวใช้ในชีวิตประจำวันหรือจะใช้ขนของก็ได้นะฮะเรียกว่าคันเดียวจบทุกฟังก์ชันเลยนะฮะนี่ก็จะพับแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็เก็บของได้2ช่องเลยนะฮะตรงนี้ก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับหรือจะพับลงมานั่งก็ง่ายๆสบายๆ นะครับเรียกว่าใช้งานง่ายๆนะฮะเบาะ ของเขาเนี่ยยืดหยุ่นค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะก็สวยงามเรียบร้อย ดูกันได้เลยนะครับเบาะหนังสวยงาม เดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่านะฮะสตาร์ทมาแล้วคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะพร้อมกับกุญแจ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบเลขไมล์ปัจจุบันนะฮะ 76,000 กิโลเมตรแอร์เป็นระบบดิจิตอลปรับความแรงได้ 7 ระดับนะครับ ปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลด้วยนะครับมีระบบแอร์ออโต้ด้วยนะแล้วก็ปรับทิศทางได้หลากหลายทิศทางนะฮะ แล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมีให้ครบเลยนะครับ กระจกทั้ง 4 บานนะฮะเป็นออโต้นะฮะแต่ว่าบานคนขับนี่จะเป็นไฟฟ้าแบบออโต้นะฮะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ตามปกตินะฮะกระจกมองข้างนะฮะพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับมี multifunction ข้างเดียวนะฮะเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ดีมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS คอนโซลด้านหน้าสีดำล้วนนะฮะเป็นพลาสติกสีดำล้วนก็อยู่ในสภาพดีนะครับสวยงามเรียบร้อยดีนะฮะ ถัดลงมาจากคอนโซลนะฮะก็จะตกแต่งด้วยวัสดุสีเทาควันบุหรี่สวยงามนะครับแล้วก็มีหน้าจอนะฮะระบบสัมผัสเลยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะเป็นระบบสัมผัสนะฮะใช้งานง่ายๆก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ HDMI ได้นะครับ Bluetooth อะไรก็ได้หมดนะครับใช้งานง่ายๆมี AUX HDMI อยู่ตรงนี้ USB ก็อยู่ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังในตัวอันนี้ของโรงงานให้มาเลยนะครับ โอเคนะฮะพวงมาลัย power ก็ ถือว่าไม่หนักนะฮะถือว่าเบามากๆใช้งานง่ายๆนะฮะใช้งานง่ายๆเหมาะสำหรับ คนเพิ่งหัดขับรถก็ได้นะฮะหรือว่าท่านสุภาพสตรีก็ขับได้จริงๆก็ขับได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะโดย ทรงรถก็เป็นรถประจำครอบครัวน่าจะคุ้มนะฮะเบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะเดินหน้าถอยหลังได้มีรู มีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะฮะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ นะครับแล้วก็ มีร่องวางแก้วน้ำมาให้2ร่องนะครับหัวเกียร์จะคล้ายๆพวก Honda Jazz นะฮะเป็นเกียร์ CVT เนาะก็ใช้งานง่ายๆสบายๆเบรกมือแบบธรรมดามาตรฐานนะครับแล้วก็ร่องวางแก้วน้ำให้ตรงนี้อีก1ร่องนะครับห้องโดยสารมีความโดดเด่นตรงเพดานนะฮะค่อนข้างสูงโปร่งนั่งสบายไม่อึดอัดนะครับมีไฟที่เพดานด้านหลัง1ดวงแล้วก็ด้านหน้าอีก1ดวงนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะฮะเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มความเย็นนะฮะคนนั่งข้างหลังสามารถปรับความแรงแอร์ได้เองปรับทิศทางได้เองนะฮะไม่ต้องมายุ่งกับคนขับเลยที่บังแดดนะครับ ก็สวยงามนะฮะเรียบร้อยดีนะฮะอันนี้เดี๋ยวหาให้เนาะเนี่ยส่วนใหญ่จะหักเกือบทุกคันเดี๋ยวหาให้นะเพดานสวยงามนะฮะเป็นสีดำล้วนๆก็ดูแลรักษาง่ายๆนะครับสบายๆนะครับที่บังแดด ฝั่งนี้เรียบร้อยฝั่งนี้ไม่หักนะครับ กระจกมองหลังก็ มาตรฐานทั่วไปนะครับ มาแบบมาตรฐานทั่วๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเก๊ะดีกว่าดูเก๊ะด้านในนะฮะว่าได้อะไรมั่งกับรถบ้านนะครับ แฟ้มมีให้ครบนะครับ สมุดคู่มือมีให้ครบนะฮะ อะไรอีกล่ะ เดี๋ยวสำเนารถเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อะไรวะเนี่ยภาษีพอต่อให้แล้วนี่ภาษีต่อแล้วนะเดี๋ยวลืมติดพอดีติดฟิล์มเพิ่งติดฟิล์มเลยภาษีต่อให้แล้วนะฮะหมดอีกทีปีหน้าใช้ได้ยาวๆพรบต่อให้แล้วนะหมดอีกทีปีหน้าใช้ได้ยาวๆนะครับ สำเนารถกันก่อนดีกว่าโมเดลผลิตนะฮะปี 2016 ตัวแรกเลยนะครับโมเดลแรกจดทะเบียนสิงหา 2016 ภาษีต่อให้แล้วนะหมดปีหน้านะป้ายเดิมกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยนะฮะสีเทาเดิมจากโรงงานเบนซินไม่เคยติดแก๊สเครื่อง 1,500 ซีซี 117 แรงม้ามือแรกนะครับบริษัทกนกโปรดักต์ผ่อนกับธนชาตินะฮะ อยู่แถวแถวเต็นท์นี่เองนะฮะเดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ สมุดอย่างอื่นก็มีให้ครบนะฮะ สมุดคู่มือวิทยุนะฮะแล้วก็อะไรเนี่ยสมุด warranty ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับออกเมษายน 2016 ตัว 1.5 SV นะฮะตัวท็อปเลยแล้วก็เป็นสี Silver Lunar Silver Metallic นะฮะ เลขเครื่องยนต์ L15Z13905152 จะต้องตรงกับหน้ารถนะฮะ เลขตัวถังลงท้ายด้วย P104279 นะครับ บริษัท Summit Honda Automobile จำกัด นะครับอ๋อเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะโอ้สุดยอดเลยถือว่าดูแลดีนะฮะเช็ค10,000 โล 20,000 โล 30,000 โล 40,000 โล 50,000 โล 58,000 ตอนนี้ 70,000 กว่าแล้ว นะฮะเดี๋ยวผมก่อนออกรถผมก็เช็คให้ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่ถือว่าเข้าศูนย์ตลอดอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ดูแลรักษารถดีมากนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไป เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะฮะกับคันนี้นะ เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda City Honda Jazz นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความคุ้มค่าคิดว่าจะซื้อทั้งทีในราคาเดียวกับ Honda Jazz หรือ Honda City เนี่ย เอามันแบบนั่ง7ที่นั่งไปเลยก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะเพราะว่า ห้องโดยสารนี่กว้างกว่านะฮะกว้างกว่าเพดานสูงโปร่งกว่าแล้วก็ที่นั่งเยอะกว่า นะออปชั่นอะไรก็มีให้พอๆกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลัง Bluetooth USB กระจกข้างพับไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทแอร์ดิจิตอลนะครับเบาะหนังแท้ด้วยนะฮะเครื่องยนต์นี่ตัวเดียวกันนะเพราะฉะนั้นอัตราเร่งนี่ไม่ค่อยห่วงนะเหลืออยู่แล้ว117แรงม้านะเพราะฉะนั้นจะมีความยืดหยุ่นสูงมากกว่า Eco Car นะสามารถขับทางไกลได้ดีจะขับในเมืองก็คล่องตัวนะครับ รวมถึงใช้งานง่ายๆสบายๆค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะฮะ ค่า maintenance ค่าดูแลอะไรก็พอๆกับ Honda Jazz เลยครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ลองกันพอหอมปากหอมคอละกันนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความคุ้มนะฮะคิดว่าจะซื้อรถ ในเรทประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าคิดว่าซื้อเก๋ง Honda Jazz กลัวแล้วว่าในอนาคตนี้จะมีสมาชิกเพิ่มหรือว่าจะต้องขนของเพิ่ม จะไปให้สุดเลยกับตัวถัง BRV 7 ที่นั่งก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันเลยครับไปเป็นยังไงกันบ้างครับเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนนะที่มองหา Honda 7 ที่นั่งในราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะฮะก็แนะนำคันนี้เลยนะ 2016 Honda BRV ตัวท็อป 1.5 SV ไม่ 70,000 นะ ย้ำกันอีกทีนะจริงๆแล้วเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแต่คุณลูกค้าก็มีธุรกิจส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็ซื้อในนามบริษัทเพราะฉะนั้นตอนที่ไปซื้อก็มีแวตเหมือนกันนะอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 820,000 บาทนะฮะวันนี้อายุรถ5 ปีกับเลขไมล์แค่ 70,000 กิโลเมตรปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะเราขายอยู่ 439,000 บาทเลยนะ พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ใครที่ซื้อเงินสดลดให้เลยเหลือเพียง 499,000 บาท เงินสดนะ 499,000 บาท แต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะขอยอดจัด 300,000 ขึ้นไป ใครที่จัดไฟแนนซ์ผมลดให้เลย เหลือเพียง 469,000 บาทนะถูกจริงๆนะ 469,000 บาทนะจัดเต็มฟรีดาวได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเครดิตดีก็ผ่อนตกประมาณนะ 72 งวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ โอ้โหราคาถูกกว่า Honda Jazz อีกนะเนี่ย แต่ตอนออกห้างนี่แพงกว่า Honda Jazz นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โมเดล 2016 นะ ได้ตัวท็อป 1.5 SV ได้แอร์เพดานนะครับ ได้เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ คุ้มค่าจริง ๆ นะ ก็แนะนำคันนี้นะ 2016 BRV ตัวท็อป 1.5 SV ราคานี้นะครับ ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะครับ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้นะ ที่ Line Official ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปะพฤกษ์เปิดบริการทุกวันท่านผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับ ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานออกไปรับไปส่งให้ ถึงสถานีฟรี และเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนๆจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.